สวัสดีครับพี่น้องครับผม นี่เรามาอยู่ที่บ้านของควาญอ๊อดนะครับผม ครับเดี๋ยวผมพาไปดูควาญอ๊อดนะครับ
โคตรไทยก็คือ
ครับว่าควาญอ๊อดทำอะไรครับ วันนี้เราจะมารักษาหมอจากญี่ปุ่นนะครับ ผมรักษาควาญอ๊อดเบื้องต้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
ครับผม เป็นยังไงเนาะครับ อาการเป็นไง
มันก็ยังคล้ายๆอยู่ครับ
อ๋อดูครับ
ยังบวมอยู่น้อย
ดูขาของควาญอ๊อดนะครับ น่ารักมากนะครับ เอา เข่งป่ะพี่
มันยังตึงๆอยู่อย่างน้อย
เดี๋ยว
ยังบวมอยู่
ดูขาของควาญอ๊อดครับน่ารักมากนะครับผม วันนี้ผมจะมา
มันห้อยแล้วครับมันห้อยแล้วนี่ไปไหนไม่ได้นี่
อันนี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา รักษาควาญอ๊อดนะครับ ผมที่ผมไปร่ำเรียนมาจากประเทศ ญี่ปุ่นนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตควาญอ๊อดนะครับรักษาได้ไหมนะครับ
ครับครับอะไรครับ
โอเคครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นต้องมีเมสด้วยครับนี่ครับ ป้องกันโควิดครับช่วงนี้เป็นโควิดครับแล้วให้ควาญอ๊อดใส่ก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ร่วมมือกับผมเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับควาญอ๊อดของเราก็นั่งดูแล้วนะครับ พี่มีน้ำหอนเลย น้ำหอนเอียงอ่ะน้ำหอนเลยน้ำอุ่นเหรอ
หมดแล้วมีแต่คุณน้ำตา เนื้อหนึ่ง เห็นไหม
น้ำหอนเลย
เออเบิ่งจับเบิ่งมีบ่ มีอะครับ
เสียบนี่เสียบวะ
มีแล้ว
เอาตกเนี่ยเลย
ต้มแก๊สแล้ว นี่บ่ น้ำมีเปอร์เซ็นต์กล้าไหม
ได้ยังไง
น้ำร้อนเลยเนาะ ใส่น้ำ นี่แก๊สเปิดแก๊สต้มข้าวเดียว อีกก้อนหนึ่งข้าว
เดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่น้องครับเราผมขอต้มน้ำร้อนแป๊บนึง นี่นะครับผมพี่น้องครับ ดูครับ เป็น ลูกประคบนะครับ พี่น้องครับ มีตัวยา1,679 ชนิดนะครับนี่ครับพี่น้องครับ เขาให้ใช้นึ่งครับแต่ผมไม่นึ่งครับ ผมจะน้ำร้อนมาประคบ เฉยๆครับผม เดี๋ยว เราทำให้ดูก่อนนะครับเราก็จะให้ควาญอ๊อดประคบทุกวันนะครับ นี่ครับ เป็นสูตรโบราณนะครับมาจากประเทศ นี่ครับที่ผมร่ำเรียนมานะครับพี่น้องครับ ดู ดูประคบสมุนไพรครับมีตัวยา 1,269 ชนิดนะครับผม นะครับ มีหลายชนิดมากครับตัวยาครับนี่ครับ เดี๋ยวผมรอน้ำร้อนก่อนนะครับเดี๋ยวควาญอ๊อดมา โอเคนะครับหลังจากที่น้ำร้อนของเราก็ร้อนแล้วนะครับ มาดูครับ เราจะใส่ ลูกอันนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผมเอาของฮดก่อนพี่น้องเขาว่าให้หนึ่งเอาหนึ่ง เราก็จะให้ น้องแก้มบุ๋มกับน้องปามี่นะครับทำต่อนะครับ
เอาแล้วอะไร ไม่ได้เลย
โอเคนะครับผม ดูครับ รอบแรกเรา โอ้หมอตัวนี้ก็ ท่านได้ซื้อหรอรักษาคนไข้ก่อน ไอติมก็มาขายครับ ดูทางนี้ครับ เนี่ยเราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะหมออนามัยมากครับ
คู่ค้าไปไหนไม่คู่ค้า
ผู้ค้าแปลว่ายากครับวันนี้กวนทินไม่มานะครับ เดี๋ยวนะครับลงมือเลยนะครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ
เลย ตามสบายเลยหมอ
โอ้ อยากให้พี่น้องมาดูขาคน
มันตึงนะ
ใกล้ๆ
มันเสียไม่หายเลยนี่
ขาบวมขนาดนะครับพี่ครับ
เริ่มทนหวยแล้วนี่
เอาต้องอดเอานะครับขอโทษครับพูดนะเขาเห็ดเกือบให้มอง
พอดีเลย
อันนั้นย่างดีตัวนี้
เสร็จพอดีเลย
โอ้เขาเห็ดเกือบไปห้องครับพี่น้องอันนี้มันเป็นยังไงครับเกือบ
เกือบพิเศษ
พิเศษก็บ่อยากได้แล้วสิ
ฝนตกกลางคืนกบห้องเยาะเย้ยปันหยัง
ต้องให้พักผ่อนนะ
โอ้ย
เทวดาเป็น
ห้องคัก
ว่า ย่างดุบท เลยพักผ่อน เจ็บบ่เห็น เจ็บบ่เลย
เจ็บ มันสิเจ็บนี่ นั่นก็ได้บวมจังเลย
เราหาไม่ถึง
มันอักเสบมันจังเลย
เราก็จะ พันใหม่นะครับนี่ครับเราจะ รักษานะครับ เบื้องต้นนะครับผม จะเช็ดก่อนนะครับ นะครับถึงเวลาลูกประคบของเราแล้วครับ ถ้าร้อนบอกนะครับคุณน้องครับ นะครับผม
ลูกยังในโมนี่
ลูกประคบครับ
ลูกประคบ
ครับเป็น
แม่ลูกคบเลย
ยา ฮะ
ลูกประคบยังไงเลย
สงสัยจะเป็นพ่อคบ <laughs> ลูกคบ พ่อประคบนะครับ
แม่ลูกเด้อ พ่อคักเลย
นี่ครับผม เราต้องค่อยๆนะครับ อุ่นว่าผีหอนบ่มันหอนบ่
เนาะอุ่น
นี่เป็นตัวยาที่ หายากครับคนอครับผมต้องขึ้นเขาไป
ไม่จาก เขาไหนเขาเลี้ยงซ่าน
เขาครับผมเขานะครับ
เขาให้มาไล่เหรอ
ครับผมเดินจากประเทศญี่ปุ่นจนถึงประเทศจีนครับเพื่อไปหาสมุนไพรเมื่อวานนี้ก็ที่ไปมาหาเนี่ยก็ย้อนว่า ไปหาสมุนไพรครับตัวยา289ตัวนะครับ อุ้ย1,289ตัวนะครับ ตัวยานะครับที่ผมผสมมานะครับ นี่ครับผม เราจะได้หายไปนะครับ อ๋อนี่ครับตรงที่
ยังบวม
ไทยๆนะครับ
มันฉีดยาชานั่น มันก็ดูมันโผล่มากเลย มันใคร หมอเมียนกี่สร้างแล้วบ่หมอ
เม่นเจ็บเจ็บรอยแล้วครับ ยุ่นยายุ่นยังเหรอครับ
เป็นน้ำแข็งไปใส่ได้อยู่เลยเป็นน้ำขานี่ไปได้บ่ได้เลย
อ๋อ หัวใจรักของการเดินทาง
โอ้ตาย
ธรรมดาเลยพี่
เป็นน้ำแข็งน้ำหยังขายังพายางเลย เป็นน้ำขานี่หมดเลย หมดสิบ
เราต้องประคบทิ้งไว้ประมาณ 1,200 ชั่วโมงแล้ว ให้ถึงนะครับคุณน้องครับ ถ้าตัวยามันจะเข้าตรงนี้นะครับ ยังไงก็ ให้น้องปั๊มมี่นะครับทำให้ทุกคืนนะครับจะได้หายเร็วๆนะครับ
แล้วมีกับแก้มบุ๋มครับ
ครับแก้มบุ๋มนะครับ ได้ ครับ ใครเจ็บปวดนะคอมเมนต์มานะครับผมไปรักษาให้ได้ทุกที่ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับไปด้วยใจครับ แต่ต้องนานหน่อยครับเพราะว่าหมอขี่รถจักรยานมาครับผม ต้องรอนานหน่อยครับ
มีปัญหาปรึกษาได้
ครับปรึกษาได้ทุกเรื่องครับ ยกเว้นเรื่องเดียวนะครับ
เป็นเรื่องเดียว ไม่อยู่แล้วกิน
เมื่อกี้ช้างร้องนะครับ
หามาแล้วย่างมาแล้ว
เพราะว่าหญ้ามันถึงนะครับ คุณออสก็ให้ น้องนะครับออกกำลังไปหญ้า เดี๋ยวเราก็จะประคบ ไปเรื่อยๆให้เส้นมันผ่อนคลายนะครับ ตอนนี้ตึงมากครับ
เลือดมันไหลเวียน
ครับ
มันตึงมันบวม ขนาดไม่ค่อยได้ย่างนี่
บางอย่างเราก็ยกขยุอีกเนาะ
ย่างในเวลาจำเป็น
ถ้าผมนี่ไม่เดินเลยนะครับตัดหญ้าก็ไม่ทำไม่ได้นะครับดีเลยครับ แต่กินข้าวผมต้องให้คนป้อนนะครับ เพราะผมเจ็บถึงคนอ่อนนะครับ
นี่มาเลยเสียว วันนี้มัด
ฮะ
วันนี้มัดกันเลย วันนี้มัด
กี่มัดหกมั้ง
เซ็งตู้แล้ว
เซ็งเลว
เซ็งให้มัด
เซ็งหกแหละอันนู้นไปยมละสมาเกียงจ่ามันเซ็งคำขี้เฮ้ย
เดี๋ยวเราเวลาอย่างเงี้ย
นี่
เอ้ยจีมาใส่ยิงนี่
อะไรกินอ่ะ
เอสลิงมาจริงเอสมาจริงวะ
เนี่ย ไม่ต้องหรอก มันจะใส่
ขี่ไปเลย
เอาไปทำไมพี่เอาไว้ใช้ เขามีซาเล้งค่ะ จะใส่ค่ะ ฮะ ไม่จี้หน้าวัง ตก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 เออมันตกตกมัน
โอเคนะครับเพราะว่า อุ่นๆแล้วนะครับผม เส้นที่ ตึงๆนี่ก็ น่าจะอันนี้แล้วนะครับ
น่าจะหายบรรเทา
โอ้น่าจะดีเลยครับครบไม่เกิน ยังไงคนเราก็ต้องครบให้ถึง 1,000 ชั่วโมงครับ 1,000 ที่ผมบอกนะครับ ว่าตัวยาจะซึมซับเข้าเท้าคนรถได้ดีมากครับ
หาร24 ชั่วโมงได้เป็นกี่วัน
ครับ น่ะไหนผมคิดอีกแล้วผมก็คิดออกเลย
วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง
ครับ โอเคนะครับผม เราก็จะ เช็ดให้แห้งก่อนแล้วเราจะทำความสะอาดครับ อุ่นไหมพี่ ยังอุ่นอยู่ นะครับ จะพันผ้าไหมวะนี่
บอก
นี่บอก
ทำหรือบอกพันดอก
มัน คือเยอะอยู่
ให้มันระบาย ให้มันระบาย
โอ้พันให้มันแน่นๆบ่
โอ้ เนี่ยมันอัพแล้วเนาะอันนี้มันเป็นรูปเลยดิมันไม่ได้ขึ้นมาดิ
โอ้ อ๋อ
มันเป็นรูปร่างแล้ว อย่ามันอัพ มันมีพอแล้ว ผมมันระบายนี่ นี่นะครับวิธีขั้นต้น
วิธี เป็นวิธีของหมอนะครับผม
ครับขอบคุณมากคร
คัรับ
บ FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หมอเต้ยมารักษาถึงบ้านครับวันนี้
มารักษาครับผม
ถึงเวลาก็เอาเบาหญ้าให้ เบาน้ำให้ช้างครับช่วงบ่าย
ครับ เดี๋ยวจะสักยันต์ให้คนอดนิดหนึ่งนะครับนี่ผมเตรียมอันนี้มาแล้วครับ
มารักษา
ครับ เป็น ที่เคสของเรานะครับ
เป็นลงวิชา
ไม่ครับเป็นการรักษาของเราครับเราจะได้รู้ว่าเรารักษามากี่คนแล้วครับ อันนี้คือคนแรกนะครับ
อัคระคม
ครับผม
คมน้ำดินหรือคมอย่าง
นี่ครับผม
อัคระคม
พี่น้องเห็นหรือยังครับ พี่น้องยังเห็นนะครับผมพาพี่น้องไปดูใกล้นะครับ
มันกับมนต์หายหน่อย
โอ้โห นี่ครับผม โอเคนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
คลิปนี้เราก็
เป็นกำลังใจ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราจะให้ ลูกสาวของพี่อ๊อดนะครับทำต่อนะครับวันหลังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องพลายบุญส่งน้องธันวาครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจควาญอ๊อดได้นะครับผมคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับ